สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมจะไม่ดูกันอีกแล้วนะฮะ แล้ววันนี้ไว้อาลัยให้แก่ฟิว เอามาโฮลี่ โอ้ย อ๋อ เอาไหม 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 เร็ว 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 ไว้อะไร ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย ไม่น่าอายุยืนเลย
อายุยืนกันทำอะไรนักหนาวะ
เฮ้ย
เครียดกูชีวิต
รายการจอมมี่ทีวีกำลังจะเย็ดวานเพื่อนแล้ว
นี่นะฮะ คือหน้าตาของไอ้ฟิลลี่ขี้ไม่ล้างนะครับ นะ ที่โผล่มาในคลิปรอบนั่นเอง
กูให้
หรือว่ากูยังไม่ได้ลงคลิปรอบวะ ไอ้ฟิว กูว่ากูยังดองคลิปรอบอยู่ในเครื่อง ไม่น่าเลยไอ้ฟิว พ่อมึงไม่น่า ไม่น่าอายุยืนเลย
โอ้โห
โอ้ย
นั่งเล่นเกมดีกว่า
เอาละครับ วันนี้เราจะมารีวิว นี่คือกระเป๋านักเรียนของผมเองนะฮะ แล้วเราจะมาดูกันว่า นี่ ไม่ดู นี่นะครับ ทานานัง
วันหนึ่งมัน
เธอดิ
แค่สองเล่มนะ
ตื้อดิ ตื้อตื้อ
ใจกูตื้อ
นี่นะครับ เนี่ยครับ ในกระเป๋าเขามี หนึ่ง เสื้อโง่ๆ สอง วิชาเหี้ยอะไรก็แล้วแต่ สาม สมุด แล้วก็
คุยครับ เออ คุย
คุย แค่นั้นแหละ
เอา
แค่นี้ครับ
ทีวีเป่าเพลงงานศพครับ
แล้วในนี้ก็แค่นี้เลยครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ แค่มาไว้อาลัยให้แก่พ่อฟิวที่ชื่อจุดๆๆ นะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ